อันดับแรกนะคะในสิ่งที่เราจะต้องคิดนะคะว่าตั้งชื่อเพจยังไงให้โดนกลุ่มนะคะคนที่แบบ กำลังค้นหาชื่อสินค้าที่เกี่ยวกับเพจเราพอดีอย่างเงี้ยค่ะ สิ่งที่เราจะต้องคิดเลยนะคะก็คือเราต้องคิดชื่อที่เกี่ยวข้องกับสินค้าเรา ลองคิดมาสักประมาณ5ชื่อนะคะก่อนที่ทุกคนจะ ไปทำพร้อมกันนะคะ สมมุตินะคะนารีนะคะทำภาพนะคะภาพมงคลอยู่นะคะแล้วก็ต้องการขายแล้วก็สร้างเพจใหม่ใช่ไหมคะนารีก็คิดว่าต้องเป็นภาพมงคลละ รูปแขวนฝาผนังละกรอบรูปละกรอบรอยละรูปเสริมดวงละอ่ะโอเคคิดประมาณนี้ก่อนนะคะแล้วเราก็ จะไปทำกันตรงไหนต่อ ตรงนี้เลยค่ะเราจะไปทำที่ Google Trend นะคะซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่ มีสถิติของคำที่คนค้นหานะคะใน สมมุติว่าเราอยู่ในเขตของประเทศไทยอย่างเงี้ยเราก็ตั้งในเขตประเทศไทยว่า เราจะค้นหาคนที่ค้นหากลุ่มชื่อสินค้าแบบภาพมงคลเนี้ยเราจะหาแบบมีคนหาเยอะไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือเป็นสินค้าอื่นๆที่ มันสอดคล้องกับสินค้าเราเป็นชื่ออื่นที่สอดคล้องกับสินค้าเราทีนี้เราก็จะค้นหากันเลยนะคะลองคิดกันก่อนแล้วก็ไปทำใน Google Trend ค่ะ ให้ทุกคนนะคะ ไปเข้าเว็บไซต์ Google Trend กันค่ะ ค่ะเมื่อเราเข้านะคะใน Google Trend เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมาอยู่ในส่วนของการสำรวจคนนะคะคนทั้งโลกที่กำลังค้นหานะคะ จะเจอหน้านี้นะคะทีนี้เราก็เมื่อกี้เราคิดชื่อแล้วเนาะภาพมงคลใช่ไหมคะเราพิมพ์ก่อน เราสามารถค้นหาได้ทั่วโลกเลยนะคะแต่ว่าอันนี้คือในพื้นที่ของประเทศไทยนะคะก็ เขาจะกำหนดตามที่เราอยู่นะคะ สามารถไปทำเพิ่มเติมได้ในส่วนของการ ค้นหาว่าประเทศไหนค้นหาคำว่าอะไรนะคะแต่ในประเทศไทยนะคะอันนี้ประเทศไทยนะคะ ภาพมงคลเรามาดูค่ะสถิตินะคะในระยะเวลานะคะ12 เดือนที่ผ่านมาในไทยนะคะแต่ถ้าคุณจากสำรวจประเทศอื่นคุณก็มาเลือกตรงนี้ได้นะคะแล้วก็สามารถนะคะทุกอันนี้คือเลือกทุกหมวดหมู่นะคะถ้าคุณต้องการเลือกหมวดหมู่ที่เกี่ยวข้องกับคุณนะคะคุณก็ลองมาดูว่า เกี่ยวกับการช้อปปิ้ง นะคะ เนี่ยค่ะภาพมงคลก็ เยอะมากในช่วงเห็นไหมคะช่วงเวลา วันที่10ถึง16ก็มีคนค้นหาเยอะนะคะ ที่ไหนก็เขตกรุงเทพนะคะที่เยอะสุดละ แต่ถ้าสมมติว่าในการช็อปเราก็จะรู้นะคะในข้อมูลส่วนนี้เราก็สามารถนำไปประกอบในการยิง ad ได้นะคะทุกคน แล้วก็มาในส่วนของบ้านและสวนนะคะ มันก็จะมีปีกย่อยเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะตกแต่งบ้านเห็นไหมคะ อันนี้ก็ เครื่องใช้ในบ้าน ภาพมงคลก็น่าจะตกแต่งบ้านนะคะ แล้วเราก็ค้นหาอย่างเงี้ยค่ะ แทบจะไม่มีคนค้นเลยอะถ้าสมมติว่าเราเอาไว้ตกแต่งบ้านแต่ถ้าสมมติว่า ในหมวดของการช้อปปิ้งอะค่ะ ก็ยังมีคนค้นหาอยู่นะคะหรือว่า เมื่อกี้เริ่มดูนะคะอันนี้ช้อปปิ้ง หรือว่าในส่วนของชุมชนออนไลน์ดูคี ชุมชนออนไลน์เนี่ยค่ะสามารถแยกออกไปได้อีกนะคะ เนี่ยค่ะ เครือข่ายสังคมออนไลน์ กรุงเทพ ก็กรุงเทพนะคะส่วนมากก็จะเป็นในส่วนของกรุงเทพที่จะค้นหาเยอะในคำว่าภาพมงคลนะคะแต่นี้นารีเอาทุกหมวดเลยค่ะรวมกัน ก็คือกรุงเทพอยู่ดีนะคะแล้วมาดูต่อค่ะ คำที่ค้นหานะคะก็คือภาพมงคลเรียกทรัพย์2565อันนี้ดาวพุ่งเลยแบบเปอร์เซ็นต์การค้นหาคำนี้เยอะมากนะคะคือเราหาคำพวกนี้มาประกอบอะไร 1 เราจะได้รู้คู่แข่งนะคะ2นะคะเราก็จะรู้ได้ว่า ชื่อไหนที่คนค้นหาเยอะที่สุดแล้ว เราก็จะรู้อีกนะคะว่าเราจะต้องใส่แท็กยังไงให้ไปสอดคล้องกับสินค้าและร้านของเรามากที่สุดเพราะบางคำเราไม่สามารถเอามาประกอบเป็นชื่อเพจได้ใช่ไหมคะเราก็สามารถนะคะเอามาประกอบในการแท็กเพื่อให้ คนค้นหาแล้วก็จะเจอเราอีกอันนี้ก็สามารถทำได้หลายอย่างนะคะต่อมานะคะเราจะมาเปรียบเทียบกันต่อนะคะในส่วนของคำว่ากรอบรูปก็ได้นะคะ มันสามารถทำได้ประมาณ10นะคะ10คำค้นหานะคะ นี่เลยค่ะก็จะมีเลเวลที่ต่างกันเห็นไหมคะ สูงเลยค่ะปี๊ดเลยค่ะ เยอะนะคะแล้วเห็นไหมคะ คำว่ากรอบรูปเนี่ยค่ะทุกจังหวัดเลยค่ะ จังหวัดรองจากกรุงเทพเป็นอะไรตากนะคะ เห็นไหมคะ กำแพงกระบี่สระแก้วนะคะส่วนมากค้นหาคำว่าเนี่ยค่ะ มันคือมันไม่ตรงเห็นไหมคะมันไม่ได้คำว่ากรอบรูปเลยมันตรงคำว่ากรอบเฉยๆแต่ว่าคำว่ากรอบรูปปีใหม่2022เห็นไหมคะ อันนี้คือสอดคล้องแต่ว่าถ้าเรามาแก้อันนี้คือเราต้องการทุกหมวดหมู่ไงคะแต่ถ้าเราต้องการหมวดหมู่ช้อปปิ้ง เรามาดูต่อค่ะ เห็นไหมคะ มันจะขึ้นภาพมงคลรวย ภาพพักหน้าจอมงคล คือพวกนี้ค่ะ เอามาถ้ามันเกี่ยวข้องกับเรา เราก็ติดแท็กไปเลยค่ะ แล้วส่วนเนี่ยค่ะ ถ้าต่างจังหวัดจะขึ้นว่าร้านกรอบรูปใกล้ชั้น กรอบรูปวันเกิดสวยๆ อันนี้คือคนจะค้นหาเยอะในส่วนของการซื้อในการช้อปปิ้งนะคะ อันนี้แหละค่ะ จะเป็นองค์ประกอบที่เรานะคะ ที่เราจะนำไป ต้องบอกว่านำไปคิดชื่อเพจนะคะ ให้ทุกคนนะคะ ไปลองเล่นดูนะคะ ไปลองเล่น เนี่ยค่ะ ค้นเว็บก็ได้นะ ค้นรูป ค้นข่าวสารนะคะ Google Shopping ค้นหาใน YouTube อย่างเงี้ยค่ะ YouTube เห็นไหม ก็มีคนค้นหานะ เห็นไหม กรอบรูปเนี่ย คือคนจะเข้าไปดูว่าเขาทำกรอบรูปยังไงหรือเปล่านะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราทำอย่างเงี้ย เราก็รู้ได้เลยอะค่ะ ว่าเราจะคิดชื่อเพจยังไง คิดแฮชแท็กยังไง ช่องทางไหนจะทำยังไง อันนี้ค่ะ คุณต้องใช้เวลาในการค้นหาคำ คิดคำ คิดชื่อร้านหลายๆคำ แล้วมาลองเปรียบเทียบกันดูนะคะ แล้วคุณก็มาเพิ่มการเปรียบเทียบ แล้วมาดูนะคะ แล้วคุณก็จะได้ชื่อที่โดนใจกลุ่มคนที่ค้นหา แล้วตรงกับสินค้าของคุณมากที่สุดนะคะ และคนก็จะหาร้านคุณเจอหาเพจคุณเจอนั่นเองนะคะ ในคลิปนี้นะคะ นารีหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ไม่มากก็น้อยนะคะนำความรู้ดีๆฟรีๆเหล่านี้ไปลองใช้ดูนะคะ เพื่อเป็นองค์ประกอบในการทำการตลาดออนไลน์ค่ะ สวัสดีค่ะ